มาต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นสามีภรรยา
ใคร
ใหม่สุคนธวาไงสิคะกับสามีค่ะ
อ๋อคุณสาคุณต้นคุณต้น
นี่ เห็นว่าคุณแม่ลูกสองใหม่สุคนธวานี่คือปรี๊ดแตกเลยนะคือเรื่องเรื่องมีชาวเน็ตรายหนึ่งเขาไปคอมเมนต์บูลลี่สามีของเธอก็คือคุณต้นสรพงษ์ว่า ผัวขี้เหร่มากๆ
เดี๋ยวนะทีนี้ ผีสั่งให้พิมพ์เหรอ
มารยาทต้องถามว่ามารยาทนิดนึงนะคะ
ไม่ฉันว่าเขาอยู่ของเขามานานแล้วจนจะมีลูกสองคนแล้วมีลูกไปเรียบร้อยแล้วเพิ่งจะมาอะไร
เออ อืม
คึ้มเหรอวันนั้นน่ะคึ้มเลยพิมพ์ไปอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่รู้ข่าวก็อย่างที่บอกกับคำว่ามารยาทอะเนาะทำให้ใหม่ถึงกับต้องสวมวิญญาณนางร้ายในละครก็ไม่ใช่นางร้ายหรอกก็เขาเรียกว่าปกป้องสิทธิ์แหละ
เออ เออ
ออกโรงคอมเมนต์ฟาดชาวเน็ตรายดังกล่าวกลับไปว่า กรุณามีมารยาทด้วยค่ะสามีดิฉันดิฉันชอบแบบนี้เขาหล่อในสาย
เออ สาใครใครก็รักแหม
เขาหล่อในสายตาฉันดีออกจะได้ไม่
คืออะไรคำว่าดีออกคืออะไรอ่ะ
ก็คือดีออกจะได้ไม่ไปตบตีแย่งชิงกับใคร
อ๋อเป็นเรื่องที่ด
เอี อ
อ๋อไม่ใช่ความผวนใช่ไหม
ใช่คุณนี่มันต่ำตมมากพ่อแม่ไม่สั่งสอนรากเหง้าสะทุน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวคำยังดีอยู่เลยนะเมื่อกี้ว่าดีออก
โอ้อันนี้ไม่มีคำหยาบเลยนะคุณ
โอ้ยฉันชอบใหม่ว่ะ
อืมอ่ะต่อขอดูหนังหน้าคุณหน่อยค่ะอยากรู้ว่าอุบาทแค่ไหน
อุบทค่ะ
อุบทเขาพิมพ์อุบท
เขาไม่พิมพ์บาทค่ะ
อ๋อเหรออุบทแค่ไหนถึงไม่กล้าใช้รูปตัวเองเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับแม่เดี๋ยวแม่ก็ด่าให้เดินไม่เป็นเลยมาค่ะเขาอยากโดนทัวร์ลงช่วยลงหน่อยค่ะ
เห็นไหมด่าแบบมีมารยาทยังมีคำว่าค่ะตลอด
สุภาพมากไม่มีคำหยาบแล้วก็ เนี่ยแหละไม่มีคำหยาบคายเลย
อุ้ยเป็นศัพท์สูงมากเลยรากเหง้าสถุน
เออขอดูหนังหน้าหน่อย
โอ้ เออพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน
อันนี้ดิฉันคืออ่านจากคิดว่าน่าจะเป็น inner ของใหม่นะคะอ่ะ
เออ
ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณใหม่เขาก็ควงสามีคุณต้นสรพงษ์เปิดตัวธุรกิจใหม่ของตัวเองภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่าดาซีรีส์ก็เลยได้ถือโอกาสเปิดใจถึงประเด็นที่ถูกบูลลี่นะต้นบอกว่าน่าสงสารนะบอกว่าตนเองถูกบูลลี่เรื่องหน้าตามาตั้งแต่เริ่มจีบใหม่แรกๆเลยตอนนั้นน่ะมีคนตั้งฉายาให้ว่าเอ็นดูอ่ะเธอฉัน
เออ
ใจร้ายอ่ะเขาบอกว่าตั้งฉายาให้ว่านางฟ้ากับหมาแดกแฟบ
ใครคิดอ่ะ
คือปัจจุบันน่ะมีลูกสองคนแล้วก็ยังโดนบูลลี่อยู่เพราะเขาคงคาดหวังว่าดาราจะต้องมีสามีหรือภรรยาที่หน้าตาดีแต่ตัวเองอ่ะชินละเพราะรู้สึกว่าโซเชียลบูลลี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วก็ต้องมีวัคซีนแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันก็เลือกไม่เกิดไม่ได้นี่ว่าจะมีหน้าตาแย่หรือไม่แย่แต่ถ้าตัดสินคนอื่นแค่เปลือกคุณก็จะได้เขาแค่เปลือกจริงๆอยากให้ดูถึงไส้ในทุกคนมีความสวยความหล่อในแบบฉบับของตัวเอง
นี่จะบอกเลยคำพูดว่าอะไรรู้ไหม
อืม
คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองใช้กับต้นได้เลย
เออ ใช่แล้ว
เขาพูดเก่งนะแล้วพูดสนุกเป็นคนมีอารมณ์สนุกสนุกสนานน่ะ
แล้วที่ดีกว่าคารมก็คือการทำมาหากิน
ใช่ขยันทำมาหากิน
และการรักลูกรักเมียซื่อสัตย์ไม่เจ้าชู้ไม่นอกใจ
ใช
ไหม่
ถูกต้องขณะที่ใหม่เองก็บอกว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ยก็รีบลบคอมเมนต์ทิ้งเลยนะเพราะกลัวว่าคุณสาเนี่ยจะมาเห็นแล้วจะนอยแต่พอผ่านไปสักแป๊บก็รู้สึกว่าคันปากอยากตอบกลับคนนั้นจริงๆเลยเพราะไม่ชอบที่ใครจะมาว่าคนของตัวเองและคิดว่าแบบคนแบบนี้ไม่ควรจะมานั่งอยู่ในสังคมนะเขาไม่ควรไปบูลลี่ใครเขาทำให้เราขายหน้าเราก็ต้องเสียมารยาทด้วยการสั่งสอนเขาบ้าง
อืม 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 อ่า อืม
ตอนนี้ก็ได้มีการปรึกษากับทนายความเตรียมจะฟ้องแล้วนะฮะแล้วก็ไม่เอาประเภทไว้สวยรวยกระเช้านะคะเพราะว่าเบื่อแล้วใหม่บอกตอนนี้อยากหาค่าเทอมให้ลูกดีกว่า
เออ เออ
นอกจากนี้ใหม่ยังอวยอวยยศให้สามีด้วยว่าตนเองสบายใจที่มีสามีหน้าตาแบบนี้ถือว่าเขาน่ารักและหล่อในสายตาตัวเองเพราะหล่อไปเดี๋ยวก็มีมานั่งมีปัญหาอีกซึ่งก็ไม่ต้องไปตบตีแย่งชิงกับใครแล้วก็ชื่นชมที่เขาเนี่ยมีความขยันเขาไม่ได้รวยตั้งแต่เกิดนะแต่ความขยันของเขาเนี่ยทำให้ครอบครัวสบายมาถึงทุกวันนี้นะ
อืม นี่แหละ
ใหม่บอกเลย
เชิดเนี่ยแหละดีที่สุด เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณใหม่กันค่ะ
เออ
พี่ผมชินแล้วอ่ะผมโดนตั้งแต่เริ่มจีบเขาใช่ไหมอ่ะฉายานางฟ้ากับหมาแดกแฟบก็มาโดยตลอดจนล่าสุดก็โดนอีกขนาดมีลูกไปแล้วสองคนก็โดนเออทำไมสามีเขาจะว่าทำไมผัวขี้เหร่จังแล้วบางคนก็แบบมีผมผมเคยโดนหนักก็คือแบบสภาพนี้ได้ใหม่เป็นภรรยาก็ถือว่าบุญแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆแล้วอะค่ะคนนั้นเขาคอมเมนต์มาเนี่ยปุ๊บใหม่รีบลบเลย เพราะว่า <laughs> คือ
เขากลัวผมเห็น แล้วผมนอยอะไรอย่างเงี้ย
คือแล้วใหม่ก็ผ่านมาสักประมาณแบบไม่กี่นาทีใหม่ก็รู้สึกว่าเราอะคันปาก เราคันปากเรารู้สึกว่าเราอยากตอบเราอยากแบบไอ้นี่มากเลยเพราะว่า ไม่ชอบหรอกที่ใครมาว่าพ่อแม่พี่น้องสามีหรือลูกเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนแบบเนี้ยมันก็ไม่ควรจะต้องมานั่งอยู่ในสังคมหรือว่าถูกมานั่งแบบ เขาไม่ควรมาบูลลี่ใครอ่ะเราก็ต้องเขาทำให้เราขายหน้าเราก็ต้องเสียมารยาทกับเขาด้วยการที่สั่งสอนเขาบ้าง
ถามว่าโมโหไหมก็มันเลือกไม่ได้หรอกครับว่าเกิดมาจะหน้าตาแย่หรือไม่แย่ผมว่าถ้าเกิดเราเราตัดสินเขาแค่เปลือกคุณจะได้เขาแค่เปลือกจริงๆเพราะฉะนั้นเราอยากให้ดูถึงไส้ในทุกคนมีความสวยความหล่อในแบบฉบับของตัวเอง
จริงๆแล้วว่าลึกๆไปอ่ะใหม่ไม่อยากฟ้องเพราะใหม่มีความรู้สึกว่าอืมฟ้องไปก็เท่านั้นเพราะว่าเปิดไปดูมันก็เหมือนเป็นอวตาร แต่ทีเนี้ยพอมีคนมาเม้นแฟนคลับของใหม่เม้นมากๆเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยนะต้องเอาเรื่องนะต้องฟ้องนะก็คิดในใจเหมือนกันค่ะ
ก็มีปรึกษาบ้างเล็กๆแต่ว่าผมผมอยากให้มันเป็นตัวอย่างบ้างก็ดีอ่ะ
ก็ ถ้าคุณไม่รู้จักคำว่ามารยาทเราไม่มีการขอโทษก็มาสะกดคำว่ามารยาทต่อหน้าศาลละกัน แบบนี้ไหว้สวยรัวกระเช้าใหม่เบื่อละตอนนี้หาค่าเทอมให้ลูกดีกว่าอืมใหม่คิดว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันไปบังคับใครไม่ได้ว่าไม่ให้พิมพ์หรือไม่ให้แสดงความคิดเห็นเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะเป็นคนที่หลายๆคนที่สนใจแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้บวกหรือลบเราต้องยอมรับแล้วเราก็ก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเราเองว่านี่คือเราแย่จริงๆหรือเปล่าหรือเราทำอ่ะไม่ใช่ถูกปะเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยเราแย่จริงหรือเปล่าเออแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไหมเอาปมด้อยมาให้เป็นปมเด่นปมดีอ่ะ
มันก็เป็นแรงขับแหละพี่แค่แค่นั้นเองเขาคงคาดหวังว่าดารานักแสดงควรจะมีสามีภรรยาที่หน้าตาสะสวย
เออแค่นั้นเอง แต่อย่างที่ใหม่บอก หล่อไป มันก็
ใช่
เบื่อหมายความว่าต้องมานั่งมีปัญหาเราไม่ได้พูดถึงใครหรือว่าพูดถึงคู่ไหนเรารู้สึกเราสบายใจต่างหากที่เรามีแฟนหน้าตาแบบเนี้ยเราเราถือว่าเขาน่ารักและหล่อในสายตาเราไม่ต้องมานั่งตบตีแย่งชิงกับใครไม่ต้องมานั่งมีปัญหากับใครแค่เนี้ยจบเพราะเราเลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
อวยยศหน่อยแฟนเราถูกใจเรายังไงแม้จะไม่ถูกสเปคคนอื่นเนี่ยเขาถูกใจเรายังไง
โอนจนกว่าจะรักเนี้ยบอก โอนจนกว่าจะรัก
ไม่ไม่อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราซีเรียสเหมือนกันว่าอ๋อ ไม่หล่อแต่รวยอะสิถึงได้เอาแบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่ได้รวยตั้งแต่กำเนิดแล้วเขาก็ไม่ได้อ้าวเฮ้ยไม่ใช่เอาก็พูดจริงๆ
เหมือนเหมือนจะดีนะ
ก็เขาไม่ได้เป็นคนรวยตั้งแต่กำเนิดแต่เขาเป็นคนขยันตั้งแต่กำเนิดต่างกันนะคะใหม่ไม่ได้เลือกเขาที่เขารวยเพราะเขาไม่ได้รวยแต่เขาเป็นคนขยันตั้งแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นความขยันมันจะทำให้ครอบครัวของเราสบายแล้วก็ไม่ได้จนแค่นั้นเอง
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ มันต้องเป็นแบบครอบครัวที่แบบช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ support